หุงข้าวด้วยน้ำร้อนใช้ได้เลย ผัดผักหุงข้าวทำได้พร้อมกัน ทั้งสะดวกแถมยังย่างได้อีกด้วย แม้แต่เตาอบก็มีให้พร้อม เรียบง่ายแต่ใช้งานได้ดี หุงข้าวเสร็จก็มีน้ำอาบแล้ว หน้าหนาวนี้เรียกได้ว่าอาบน้ำอุ่นได้สบายเลย อยู่ชนบทนี่สะดวกสุดๆ เรามาดูวิธีทำกันเลย นั่นไงเห็นไหม ช่างคนนี้ ขั้นแรกใช้ก้อนอิฐแดงสร้างฐานเตา จากนั้นหาถังพลาสติกมาใส่ในฐาน ใส่แผ่นไม้เข้าไปอีกแผ่น รักษาระดับให้ทั้งสี่ด้านเท่ากันนะ อีกด้านก็ทำเหมือนกัน ต่อไปโรยทรายละเอียดลงไปด้านบน ใช้พลั่วเกลี่ยให้เรียบเลย จากนั้นก่ออิฐแดงรอบขอบ พอตัดเสร็จก็เทส่วนผสมปูนทรายลงไป ด้านซ้ายทำเป็นช่องระบายขี้เถ้าด้วยนะ ควรวางโฟมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้ก่อนนะ ตรงกลางสอดเหล็กเส้นเข้าไป แล้วเทปูนลงไปเกลี่ยให้เรียบเลย เมื่อปรับพื้นเรียบแล้วก็วางโครงเหล็กที่ผูกไว้ลงไป ต่อไปก็เทปูนทรายลงไปเลย ปรับพื้นให้เรียบแล้วปล่อยให้มันแข็งตัว ตอนนี้ช่างจะใช้แผ่นเหล็กในการทำส่วนของถังน้ำร้อน ขั้นแรกตัดแผ่นสแตนเลสสองแผ่นที่มีขนาดต่างกัน จากนั้นใช้ค้อนและแม่พิมพ์เพื่อทำร่อง ดัดให้โค้งด้วยมืออย่างชำนาญ ช่างคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ใช่แค่เก่งเรื่องก่อสร้าง แต่ยังเชี่ยวชาญเทคนิคการดัดขึ้นรูปครั้งเดียวด้วย เมื่อดัดสองส่วนเสร็จแล้ว ก็แค่ประกอบและเชื่อมเข้าด้วยกัน แต่ก่อนเชื่อม ยังต้องทำส่วนโค้งขนาดใหญ่อีกอันหนึ่ง อีกฝั่งเชื่อมท่อระบายน้ำเพิ่มเข้าไป ส่วนปลายทั้งสองข้างเชื่อมแผ่นเว้าเข้าไป เชื่อมสแตนเลสเสร็จแล้วก็เข้าไปเชื่อมให้แน่นอีกที เสร็จแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นก็เรียบร้อย ส่วนตัวเตาสิ่งที่ต้องระวังคือ ช่างใช้ปูนที่ผสมจากดินเหนียวและทรายละเอียด ผสมให้เข้ากันนะ ทำแบบนี้เพื่อเวลาใช้จะได้ไม่แตกนะ ด้านหน้าช่องทิ้งขี้เถ้าวางแผ่นโฟมบางๆ เพื่อวางแผ่นเหล็กเป็นวาล์วปรับ แล้วก็ปูชั้นปูนลงไปที่ก้น ใส่น้ำลงไปเลย นี่ไงใส่น้ำเสร็จแล้ว ต่อไปก็ปูชั้นปูนรอบๆรูระบายขี้เถ้า วางอิฐแดงเรียงกันเป็นแถวเพื่อวางเตาอบ มาต่อกันที่การก่อตัวเตา มีใครอยากรู้ขนาดของเตาฟืนนี้บ้างไหม ผมจะบอกไว้ท้ายคลิปนะครับ กดไลค์บันทึกหรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ใส่เตาอบเข้าไปค่ะ จุดนี้สำคัญนะคะ ตำแหน่งของเตาอบต้องเว้นระยะห่างจากโครง ให้มีระยะห่างที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ถังน้ำด้วยค่ะ ส่วนที่เชื่อมต่อกับห้องเผาไม่ต้องทำทางระบายควันไว้ด้วยนะคะ ด้านบนสุดหลังจากวางถังแก๊สแล้ว ให้วางปล่องควันที่ทำไว้ลงไปค่ะ ก่ออิฐเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง เพื่อเวลาใช้งานจะได้ไม่ร้อนนะครับ และยังดูสวยงามขึ้นด้วย เท่านี้ก็เสร็จขั้นตอนการก่อสร้างแล้ว พอถึงวันรุ่งขึ้นก็แกะแบบหล่อด้านล่างออก ต่อท่อน้ำเข้าไป เท่านี้เตาฟืนอเนกประสงค์ของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว คุณคิดว่ายังไงบ้าง ดูสวยงามใช่ไหมล่ะ สร้างใหม่ได้ง่ายอีกด้วย ต่อไป ช่างไปยืมฟืนจากบ้านเพื่อนบ้านมาลองจุดไฟ ไฟแรงมาก ทำอาหารได้สบายเลย หุงข้าวเสร็จก็มีน้ำอาบ หรือจะต้มไก่ต้มเป็ดก็ได้ ถ้าถ่านยังเหลือก็เอาไปย่างอาหารต่อได้เลย แค่คิดก็รู้สึกชอบแล้ว 1 ปีประหยัดค่าแก๊สได้เยอะเลย ถ้าเพื่อนๆชอบเตาถ่านนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดเซฟและติดตามฉันด้วยนะคะ คลิปหน้าฉันจะมาแชร์ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์อื่นๆอีก